แทงเขาเยอะจังวะ
อืมอืมอืม โหไว้นะโหไว้
ชกสั้นชกสั้น
อ่าผมจะ engage east นะ east east ในห้าสี่สามสองหนึ่ง east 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 big cap big cap สวยแล้วแล้วแล้วไหลลง south west ไหลเราลง south west ไหลลง south west เขาเตรียมรวบเขาเตรียมรวบ defense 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 สวยสวยสวย defense ไว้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 โฮโฮคิวแทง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 ดักไว้ก่อนแทงดักไว้ก่อน
ผมจะเตะกลับมาให้ผมจะเตะบางคนกว่านี้นะ
ผมไว้นะ defense ด้านหน้า defense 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 defense
ผมเตะไปให้ผมเตะไปให้
โอเคโอเค ลุกลุกลุก east นะ ลุกไปลุกลุก west ลุก west ลุก west west ในห้าสี่สามสองหนึ่ง west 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 สวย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 แล้วไหลลงมา south west ไหลลงมา south west ก่อนไหลลงมา south west ก่อนไหลมา south west ก่อนแทงแทง คิว ดับเบิลยู แทง คิว ดับเบิลยู อย่า โอ เอ็กซ์ แทนอย่า โอ เอ็กซ์ แทน defense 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 เขารวบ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  defense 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 สวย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 แล้วเตรียมเตรียมเตรียมเคาน์เตอร์เตรียมเคาน์เตอร์ north east นะ north east รอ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 ก่อนรอก่อนรอก่อน look north นะ look north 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 นะ north ผ่านพาโชกมาพาโชกมาพาโชกมา north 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 west นะ west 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 ในห้าสี่สามสองหนึ่ง west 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 on มงกุฎออนมงกุฎ on มงกุฎสวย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 แล้ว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  spread แล้ว spread spread ออก spread spread แยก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  spread spread ก่อน spread เขา look for engage เขา look for engage defense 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 สวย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 
ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย
เคเคเค
เยอะได้แต่บุ๊กเอาเยอะได้
โอเคโอเคโอเคผมผมยังไม่มี cooldown ผมยังไม่มี cooldown ตะหนุ่ยอีกห้าวินะทุกคนรอรอเล่นรอ spread ก่อน คิว ดับเบิลยู ไป คิว ดับเบิลยู ไป
เอาเยอะเอาเยอะได้
อ่า ตรงตรงตรง east นะตรง east east ในห้าสี่สามสองหนึ่ง east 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 โอ้ยจะพาคิริกว่ะโอเคสวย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 แล้ว spread spread อ่าไม่ไม่ไม่เขาไม่ spread เขาไม่อ่า defense defense เตรียม defense เตรียม defense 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 ผมดับจูผมดับจูสวยสวยสวยแล้ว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  north west นะ north west north west north west ลงลง south west นะ north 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 นะเตรียมนะ north ตรง west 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 ในห้าสี่สามสองหนึ่ง west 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 อ่าแล้วแล้วขึ้น north east มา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 เขาเขา run แล้ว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 
เราจะได้ยังไงยังไง
เขาเขาน่าจะอยากเล่น open world รอบนี้
อย่าฝึก open world
เกตเกตตะบุกมาเลยป่ะสวยใส่เสื้อไหนด้วยใส่ใส่
เมื่อกี้เล่นเมื่อกี้เล่นคอนรวบ
พี่เอ็นฟลกหายอ่ะ
เอ็นฟแลกฮัลโหล
ที่เมาที่เมาฮัลโหลกลับมา
อ่าอ่าขึ้นขึ้นขึ้น north ขึ้น north east ขึ้น north east เอ็นฟแลกเป็นเฮียอะไรวะเอ็นฟแลกเป็นตัวเฮียอะไรวะ
เป็นไม่ไม่ไม่
เรียมเรียมเรียม
เรียมเบเกอร์
เรียม
โอเคโอเคโฮโฮตรงนี้ดิดิมาตรงนี้ดิมาตรงนี้อ่าไหลลงมา south west ครับไหลลงมา south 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 west อ่าผมผมจะ engage south west south west ในห้าสี่สามสองหนึ่ง Kingmaker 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 ลงเม็ดอ่า defense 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 จ่า defense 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 สวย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 แล้วแล้ว
อีสวย
คิว ดับเบิลยู ไปแล้ว คิว ดับเบิลยู ไป คิว ดับเบิลยู ไปพาระวังตัวเองนะ คิว ดับเบิลยู ไป คิว ดับเบิลยู ไปผมจะผมจะ engage ผมจะ
เราเอาหลังเราได้
engage ด้านหลังเขานะผมจะ
ต้องแยก
engage ด้านด้านหลังเรานะด้านหลังเรานะรอไว้นะ คิว ดับเบิลยู ไป คิว ดับเบิลยู ไปก่อนผมมีผมอีกห้าวิผมมี engage อีกห้าวิผมมี engage รอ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  look north นะ north north
รอบนี้ขอ
north north ในห้าสี่สามสองหนึ่ง north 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 big cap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  สวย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 แล้ว defense แล้วเตรียม defense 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 space space defense space defense space defense โอเคโอเคโอเคผมผมอีกสิบห้าวิ คิว ดับเบิลยู ไปก่อน คิว ดับเบิลยู ไปก่อน sustain ตัวเองไปก่อน keep stay by ไว้ defense ไว้ก่อน defense ไว้ก่อนผมจะมี engage ในอีกห้าวินะตรงตรง west นะตรง west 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 ในห้าสี่สามสองหนึ่ง west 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 โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร keep space ครับ space space เลย space เลย space อย่าให้เขา engage ครับอย่าให้เขา engage space ไว้นะ
ผมส่งสโลว์ไปให้
space ไว้นะ space ไว้นะ defense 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 ผมดับจูผมดับจูให้ผมดับจูให้ด้านหน้าระวังระวังระวังผมจะมี
อยู่รับหน่อย
engage ในอีกสิบสองวิรอรอ คิว ดับเบิลยู ไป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  คิว ดับเบิลยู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  แล้วไหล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 ลงมา south ครับไหลลงมา south ไหลลงมา
แยกของ
south ไหลลงมา south ไหลลงมา south นะ
อีทอีทดีมากอีทดีมาก
south south ในห้า south ในห้าสี่สามสองหนึ่ง south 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 ตรงมงกุฎตรงมงกุฎ big cap big cap สวยแล้ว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 เก็บ
หลัง
คิว ดับเบิลยู เลยเขาไว้แล้วเขาไว้แล้วเก็บ คิว ดับเบิลยู เลยเก็บตัวหลุดเลยเก็บตัวหลุดเลย
เขายังเหลืออยู่เขายังเหลืออยู่เขายังเหลืออยู่เขายังเล่นอยู่เขายังเล่นอยู่
space space ก่อน space ก่อน space ก่อนทางนั้น space ทางนั้น space อีกสิบห้าวิผมมี engage เล่นเล่น คิว ดับเบิลยู ก่อนระวังระวังโดน engage นะ defense เตรียมเตรียมเตรียมช่วยเพื่อนนะผมจะมี engage ในอีกห้าวินะอ่า north west นะไอ้ south south east นะ east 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 ในห้าสี่สามสองหนึ่ง
อีดีได้อีได้
east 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 ตรงมงกุฎตรงมงกุฎสวยแล้ว defense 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 เขาจะ engage defense ไว้ก่อนสวยสวย defense ไว้ defense ไว้ space ไว้ space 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 ผมจะมี engage ในสิบห้าสิบห้าวิรอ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 ตรง big siege ระวังระวังระวังสวยสวย คิว ดับเบิลยู ไว้ คิว ดับเบิลยู ไปผมจะมี engage ในอีกสิบวินะสิบวิเล่นไปก่อน คิว ดับเบิลยู ระวังระวังโดน engage เอ่อโอเค north east นะ north east เออมันเขาจะรีบเลยวะใช่ป่าวะ
เอาเอาเอาให้หมด เอาให้หมดเล่นไป
north east north east north east ในห้าสี่สามสองหนึ่ง north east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 
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออคิวดับเบิลยู
คิว ดับเบิลยู ไปคิว ดับเบิลยู ไปคิว
ไปคิวดับเบิลยู
ดับเบิลยูไป
ไปเขารีบแล้วเขา
เขารีบแล้วเขารีบแล้ว
เก็บไว้หมดอ่ะเก็บไว้หมดเก็บไว้หมด
คิว ดับเบิลยูคิว ดับเบิลยู พอ ready ยัง ready แล้วใช่ปะ
ไปที่แล้ว
ดีมอตรงนี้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 แล้วแล้วผมจะ
ได้จับนะ
อืม
ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่เขาเขาเขา
เขาลงเขาลงข้างหน้าเขาลงข้างหน้าเขาลงข้างหน้า
เขาลงเขาลง อ่าไหลไหลขึ้นมา north east ครับไหลขึ้นมา north east ไหลขึ้นมา north east ผมจะผมจะรัด north east north east ในห้าสี่สาม north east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  ตรงมงกุฎตรงมงกุฎสวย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 แล้วแล้วไหลลง west ไหลไป west ไหลไป west ไหลไป west แล้วเตรียมเตรียม defense เตรียม defense ไหลไป west แทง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 โฮไว้แทงโฮไว้ defense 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 แล้วแล้วแล้วไหลมา west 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 north west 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 ขึ้น north west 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 มงกุฎมงกุฎตามมงกุฎขึ้นมา north west โอเคแล้วผมจะผมจะสวนนะ ผมจะสวน east east ไม่ไม่ไม่เปลี่ยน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  west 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 ในห้าสี่สามสองหนึ่ง west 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 ตรงมงกุฎตรงมงกุฎโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วแล้วแล้ว defense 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 defense
Perfect
defense แล้วไหลไหลลง south east ไหลลงมา south east ไหลลงมา south east ไหลไหลลงมา south east ไหลลงมา south east ไหลมา south east south east แล้ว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  defense ไว้นะ defense ไว้นะฮิวฮิวฮิวกันไว้ก่อนฮิวกันไว้ก่อน
backline หมดเลย
ใช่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 ไหลไหลขึ้นมา north east ไหลขึ้นมา north east ไหลขึ้นมา north east อ่าขึ้น north west ขึ้น north west อ่า north west north west ในห้าสี่สามสองหนึ่ง north west north west north west ตรงมงกุฎตรงมงกุฎ big cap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  ลงหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้น north โอเคสวยสวยสวยแล้ว spread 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 แล้วไหลขึ้น north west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  ขึ้น north west ขึ้น north west ขึ้นมา north west ขึ้นมา north west ขึ้นมา north west ไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาไหลขึ้นไปไหลขึ้นมา north west ไหลขึ้นมา north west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  ไหลไปก่อนไหลไปก่อนอีกสี่วิผมมี engage สี่วิผมมี engage defense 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 ผมจะผมมี engage แล้วนะอ่า look look east look east defense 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 อ่า look east east ในห้าสี่สามสองหนึ่งไอ้เหี้ยโดนโดนโดนไม่เป็นไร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 โทษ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 ไหลขึ้น north west ไหลขึ้น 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 north west north west มา north west north west มา north west มา north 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 west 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 ไหลขึ้น north มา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 ผม drop จูไหลขึ้น north มาไหลขึ้น north มา defense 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 สวยสวยสวยแล้วผมจะ counter ผมจะ counter south west ในห้าสี่สามสองหนึ่ง counter counter big cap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  สวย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 แล้ว spread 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 แล้วไหลลง south east spread แล้วไหลลง south east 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 เห็นพาเขาป่ะเห็นพาเขาป่ะ
กูพูดได้กูพูดได้
ฟูพุทฟูพุทเขาดีๆเขาดี
เขาลันแล้วเขาลันแล้ว
โอเคโอเค
ฆ่าฆ่าเลยฆ่าเลยไล่ฆ่าเลย
ไล่ฆ่าเลยไล่ฆ่าเลย
ไล่หมดแล้ว